จับได้ออกแรงอะไรประมาณนี้ ตาลครับ ตาล ผงนัวครับ นี่ น้ำส้มสายชู คนนะครับ คน ร้านเลยนะครับ ใส่อีก แบบคลุกคลิกนะครับ ไม่ได้แบบว่าน้ำน้ำ เสร็จแล้วนะครับ มีน้ำจิ้ม แซ่บแน่นอน บอกไว้เลย หลุดจากกระดูกเลยนะครับนี่ เปื่อยๆเลยนะครับ เด้งๆเลย ดูดูดู โอ้ ดูสิเนี่ย โอ้ แซ่บๆเลยเนี่ย ขาหมูพะโล้ เดี๋ยวค่อยไปทำน้ำจิ้มแบบเปรี้ยวๆเผ็ดๆ โอ้ แซ่บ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  ว้าว ขาหมู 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 ขาหมูพะโล้ นี่น้ำจิ้ม นี่เห็นไหม น้ำจิ้ม น้ำจิ้มแซ่บๆ ตำเองนะครับอันนี้ ว้าว เดี๋ยวกินน้ำก่อน ติดคอ น้ำรสชาติหวานนะครับนี่ โอ้ ร้อนๆ โอ้ ร้อนมือ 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 โอ้ น้ำจิ้มนี่แบบว่าแซ่บๆเลยนะครับ น้ำจิ้ม เปรี้ยวๆหวานๆนะครับ กำลังพอดี กินกับพะโล้นี้ ผมไม่ได้ต้มแบบหวานมากนะครับ ต้มแบบพอดีพอดี ไว้แบบกินกับน้ำจิ้ม โอ้ย ร้อน หร่อยเอง